สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน ตัวช่วยในการจัดการหนี้ เมื่อคืนเราเพิ่งทำบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเสร็จ ซึ่งปีนี้เป็นการสรุปยอดที่ทำให้ดาวมีความสุขมาก เนื่องจากเป็นปีแรกที่สามารถนำทรัพย์สินหักลบหนี้สินได้ และเป็นปีแรกอีกนั่นแหละค่ะ ที่มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน จากที่เราเคยทำคลิป เครียดเพราะเป็นหนี้จะก้าวข้ามวังวนนี้อย่างไร คลิปนั้นพูดถึงเรื่องการก่อหนี้ และวิธีการออกจากการเป็นหนี้ถาวร หรือหนี้ตลอดชีวิต ลองย้อนกลับไปฟังดูนะคะ ตอนนั้นเราก่อหนี้สองล้านกว่าบาท กู้เงินมาซื้อรถ และเรียนต่อปริญญาโท รวมทั้งนำเงินมาใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ทำให้เงินเดือนในแต่ละเดือน นอกจากหักกบข.กับหักหุ้นสหกรณ์แล้ว ที่เหลือใช้หนี้ทั้งหมด ยังไม่พอจ่ายหนี้เลยด้วยซ้ำนะคะ จำได้ว่าตอนนั้นตนเองเครียดมาก เลยหาวิธีการแก้หนี้นะคะ โดยการสร้างรายได้เพิ่มจากการทำงานประจำ ไม่ว่าจะเป็นขายลูกชิ้นตอนเช้า รับผลไม้ไปขายที่ตลาดนัดในวันเสาร์อาทิตย์ ต้มน้ำขาย นำผลไม้ไปแกะขายที่ตลาดนัด หรือทำวิทยาฐานะเพื่อรับเงินประจำตำแหน่งเพิ่มมากขึ้น จำได้ว่าตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มทำบัญชีทรัพย์สินหนี้สินปีแรก มียอดภาระหนี้สิน ลบทรัพย์สิน อยู่ที่ ลบ แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสาม บาทนะคะ ตอนนั้นเพิ่งจะมารู้ว่าเราสร้างหนี้มากกว่าสร้างสินทรัพย์ จึงเริ่มเปลี่ยนตัวเอง ใช้เงินน้อยลงกว่าที่หาได้ หารายได้จากหลายทาง หลังเลิกงานจะมาเตรียมขายของในตอนเช้า กว่าจะเตรียมเสร็จก็ดึก ตื่นแต่เช้ามาเตรียมของขาย ก่อนที่จะไปทำงานปกติ ทำแบบนี้มาหลายปี อีกทั้งเก็บก่อนใช้เสมอ แยกเงินหลายสัดส่วนตามวัตถุประสงค์ แล้วไม่ดึงเงินออกมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ จ่ายหนี้ตามปกติ เน้นสร้างสินทรัพย์ เพื่อเสริมกำลังใจในการทำงาน หากเราทำงานมาเป็นปี แต่นำเงินไปใช้หนี้หมด วันหนึ่งเราคงท้อหมดแรง หมดกำลังใจ หมดไฟในการทำงาน ดาวอดทนทำมาสามปีเต็ม แม้จะยังมีหนี้สินหลักแสนนะคะ แต่เมื่อนำทรัพย์สินหักลบด้วยหนี้สินแล้ว ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นปีแรกที่ดาวมีทรัพย์สินเป็นบวกนะคะ มากกว่าหนี้สินเป็นหลักแสนเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นการทำบัญชีทรัพย์สินหนี้สินในทุกๆปี จึงทำให้เรารู้จักตนเองว่าเรามีหนี้สินเท่าไหร่ เป็นหนี้ที่ไหน ดอกเบี้ยเท่าไหร่ มีหนี้คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ในด้านสินทรัพย์ก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อหักลบกันแล้วเราก็จะทราบว่าเรามีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน หรือมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน อาจต้องใช้เวลาสักระยะ กว่าจะสร้างทรัพย์สินให้มากกว่าหนี้สินได้ แต่ถ้าวันนั้นมาถึงการสร้างสินทรัพย์มากกว่าสร้างหนี้สิน จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆที่ทำให้เรายิ้มได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนบัญชีทรัพย์สินหนี้สินกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยทรัพย์สินนะคะ รายการที่หนึ่ง รถจักรยานยนต์นะคะ มูลค่าณปัจจุบันถ้าเรามีรถจักรยานยนต์ที่ผ่อนหมดแล้วนะคะ เราก็ใส่มูลค่าณปัจจุบันไปว่า ถ้าเรานำรถจักรยานยนต์คันนี้ไปขายเราจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะคะ ก็ตีประเมินมูลค่ามา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตีกลมๆนะคะ ข้อที่สอง เงินฝาก หนึ่งหมื่น บาท ข้อที่สาม เงินกบข ห้าหมื่น บาท รวมทรัพย์สินเป็น เจ็ดหมื่น บาทนะคะ มีทรัพย์สินอะไรบ้างนะคะ ที่ดิน สลากธกส สลากธอส อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใส่มาได้หมดเลยนะคะ ในเรื่องทรัพย์สินที่ตีเป็น เอ่อ มูลค่าของเงินได้นะคะ ใส่ได้หมดเลย ต่อไปค่ะ เมื่อเราทำบัญชีทรัพย์สินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาคิด เอ่อ รวมหนี้สินของเราบ้างนะคะ หนี้สินของเรามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง รถยนต์ หนึ่งล้านบาท ข้อที่สอง เงินกู้ฉุกเฉินสหกรณ์ครู ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ข้อที่สาม เงินกู้สามัญสหกรณ์ครู เก้าแสน บาท ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รวมหนี้สินนะคะ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ในที่นี้นะคะ เมื่อนำหนี้สินหักลบทรัพย์สินแล้วก็คือตั้งด้วย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น ลบด้วย เจ็ดหมื่น บาท จะเห็นได้ว่ายังติดลบอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ เมื่อได้ข้อมูลดังกล่าวแล้วนะคะ ก็สามารถจัดการวางแผนรายรับรายจ่ายนะคะ สร้างรายได้เพิ่มเพื่อมาทดแทนจำนวนเงินที่ขาดหายไปได้ อีกทั้งลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น แม้จะมีหนี้สินมากขนาดไหน ก็อย่าลืมจ่ายให้ตนเองก่อนจ่ายหนี้เสมอนะคะ เพื่อเพิ่มกำลังใจในการทำงาน เราจำได้ว่าในตอนที่ดาวติดลบหนักๆ ดาวยังเก็บเงินสะสมทีละบาทสองบาทใส่กระปุก นานถึงสองปี ถึงได้เงิน หนึ่งหมื่น ไปลงทุนในกองทุนรวม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เก็บเงินนะคะ ตอนนั้นเราเก็บเงินได้ประมาณหลักพันต่อปีค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยขยายการเก็บเงินเป็นหลักแสนต่อปีนะคะ ในวันที่ดาวมีหนี้สินอย่างหนักนะคะ จึงได้เรียนรู้ว่าเรารู้เรื่องตั้งมากมาย แต่ไม่รู้เรื่องเงินชีวิตก็พังได้เหมือนกัน วันนี้เหมือนได้ชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ จึงได้ทำช่องนี้ขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความรู้ ความคิดให้กับผู้ร่วมอุดมการณ์ได้มีวิถีชีวิตทางการเงินอย่างมั่นคง บริหารจัดการเงินจัดหมวดหมู่ตามวัตถุประสงค์ของการใช้เงินได้ โดยไม่ก่อให้เกิดภาวะหนี้ยาวนาน จนไม่สามารถเกษียณสุขได้ มาร่วมกันสร้างพอร์ตเกษียณสุขไปด้วยกันนะคะ ก้าวเล็กๆ จะก้าวเดินไปสู่จุดหมายอันยิ่งใหญ่ นั่นคืออิสรภาพทางการเงิน แล้วพบกันที่ปลายทางของความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ